นี่ หลงรักหนองคาย เทศบาล ตำบล วัดธาตุวสันนะคะแน่มาคอยเห็นพี่น้องตัวหนังสือกันหน้ามันคือกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยว ไม่ได้อยู่ขั้วโลกเหนือนะคะ ตอนนี้อยู่ประเทศไทยค่ะ อยู่ประเทศไทย ไม่หยังน้อมื้อนี้มีหน่อยไม่หยัง อันได้ข่าวว่านะคะ เพิ่นสิขายทียายหน่อยก็เลยสนใจค่ะ สนใจ ทีหน้าค่ะ ก็สวยอยู่นะสวยนะมากับลูกชายค่ะลูกชาย อันนี้ลูกสาวคนสวยแอบคนเป็นนายหน้าขายที่เอ้ยเจ้าหนี้เจ้าหนี้เจ้าของที่ดินค่ะ เพิ่นกะบอกว่าสิขายที่ให้ถึกๆว่าสันว่ายายหน่อยสนใจค่ะ สนใจก็เลยลองมาเบิงนะคะ ก็เลยยางมายางมามาพอหยางพี่น้องมาเบิงนี่ค่ะ มาเบิงยางมายางมาน้ำทางมาพี่น้องก็เลยมาพออินนี่แหม รังนก อันนี้เขาเอิ้นห้างนกหยางพี่น้อง ดูค่ะ กว่าจะถักทอได้นะคะล่วงมาจากต้นมะขามพี่น้องก็ปุ่นห้างหนึ่งก็ยังไม่ยายหน่อยซูมให้เบิงด้วยพี่น้องปุ่นอ้ายห้างหนึ่งก็ยังอยู่ แล้วเขาล่วงลงมาค่ะเขาล่วง ลงมาสองลังเดี๋ยวยายหน่อยจะเก็บไปหรือว่าบอดอกได้เขาสิปล่อยยายหน่อยว่าหักหลักห้างเขาหนีบ่เอาไปดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกให้ฟังเรื่องไอ้ห้างนกกระจอกพี่น้องยายหน่อยไม่เรื่องสิเล่าให้ฟังห้างนกกระจอกนะคะ ตรงนู้นค่ะที่สวยไหมคะเป็นที่ ที่บ้านไอ้ไม่ใช่ นี่นะคะ จากคันนาตรงนี้นะคะ ก็ไปถึงคันนาตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนน ถนนสาธารณะนะคะ ก็จะเลยไปถึงนู่น ส่วนไฟฟ้า ตรงนี้เขายังใช้ไฟแบบสำรองเสาเหล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งไร่กว่านะคะ ก็ไม่ต้องเดินไปถึงเนาะไม่ต้องเดินไปถึง ไม่ไกลจากหนองคายประมาณเจ็ดกิโลถึงจังหวัดหนองคายนะคะ ข้ามถนนไปก็เป็นแม่น้ำโขง แต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งทงหน้ายายหน่อยว่าสิจัดสะบ้อจัดสะบ้อนะคะ ก็กำลังต่อรองราคากันอยู่นะคะ ถ้าถ้าถูกใจว่ายายหน่อยตกลงไหมก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่ายายหน่อยได้ที่ตรงนี้ไหมที่นาตรงนี้นะคะสิมาซื้อหน้าอยู่หนองคายพี่น้อง วันนั้นไปดูบึงกาฬไม่ได้ ก็จะมานี่แหละค่ะ มาจัดที่หนองคายแหละบอกไก่จากจังหวัดหนองคายนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนะพี่น้อง ตรงนู้นเขาก็ทำสวนมะพร้าวไว้แล้วนะคะ ตรงนู้นก็เป็นสวนมะพร้าวนะสวนมะพร้าว อืม ดู ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเขาก็ทำนาไว้แล้วค่ะหนึ่งไร่ ยายหน่อยกำลังต่อหกแสนนะคะโอนเองถ้าได้หกแสนยายหน่อยจัดค่ะคือที่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะจาก จากคันนาตรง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 เขียวๆนะคะก็ไล่ไล่มา ไล่มา จากคันนานี้อีกอันหนึ่ง ก็ไปถึงคันนาอันโน้นนะคะที่มองเห็น ก็สุดรั้วสุดรั้วบ้านสวนตรงนู้นนะคะ ยายหน่อยต่อหกแสนดูซิว่าจะได้ไหมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นลิ้นจี่ป่ากล้วยป่าตะไคร้นะคะ นี่ตรงนี้เขาก็ทำนาไปแล้วแปลงนี้ไม่ใช่ใช่ไหมหนู ใช่ไหมแปลงนี้ไม่ใช่เนาะ
แปลงนี้ไม่ใช่ค่ะ
แปลงนี้ไม่ใช่เป็นแปลงนู้นนะคะ
แปลงแปลงเล็กกับแปลงใหญ่ค่ะที่คู่กัน
อือฮึ โอเค นั่นแหละตามนั้นแหละตามที่แม่พูดนั่นแหละถ้าเขา ถ้าว่าเขาโอเคตามที่เราที่แม่ต่อรองมาแม่ก็จัดเลยนะ นะคะ ตอนนี้ก็มาดูที่อีกแปลงหนึ่งค่ะที่อีกแปลงหนึ่ง อ่าน้องคนสวยเขาพามาตรงนี้เป็นที่ของน้องเขาเองนะคะเขาจัดไว้นะคะจัดไว้เป็นล็อกละหนึ่งล้านบาทค่ะ กี่ตารางกี่วานะหนู ร้อยห้าสิบสามวา เท่ากันหมดใช่ไหมกว้างยาว อืม พิกัดอยู่ที่ อืม
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
อำเภอเมืองหนองคายแต่อยู่ใกล้ทางเลี่ยงเมือง
อยู่ใกล้ทางเลี่ยงเมือง
นิดเดียว ค่ะ แล้วอยู่อ่าตรงนี้จะมีหนองน้ำหลายๆหนองจะมีหนองบะกอก หนองเสียดาย
มองเห็นอันอันข้างหน้านั่นคือหนองประกอกใช่ไหม
ใช่ค่ะข้างหน้า
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ดูนะคะ
ข้างหน้านี้จะเป็นหนองเสียดายข้างข้างนู้นจะเป็นหนองบะกอก
น้องเสียดาย อืม
แล้วถัดไปก็จะเป็นบึงหนองคายที่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองหนองคายค่ะ
อืมก็ ตะกี้แม่มองเห็นเหมือนมีอนุสาวรีย์อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ามันจะเป็นอ่าศาลปู่บึงหนองคายค่ะเขาจะให้นักท่องเที่ยวขึ้นตรงนั้นอนาคต แล้วก็ขึ้นไปชมเนินเขาตรงนั้นชมวิว
อืม อืม
แล้วจะมีสกายวอล์ก
นะสวยสวยค่ะนะคะใครสนใจที่สวยงามตรงนี้นะคะที่ ที่สวยงามมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นหนองน้ำบึงน้ำ อยู่ล้อมรอบเลยค่ะก็มีรถวิ่งล้อมรอบเนาะรถวิ่งได้ผ่านตามหนองคลองบึงเลยพิกัดอยู่ที่บอกได้ไหมคะ
พิกัดอยู่ที่บ้านโพนงามค่ะ ติดกับบ้านเบิด อยู่ใกล้ใกล้บึงหนองคายนะคะ เพราะว่าติดบึงหนองคายจะมีหนองบะกอก แล้วก็หนองเสียดาย แล้วก็หนองโซ่
อือหือ
เชื่อมต่อกันหมดนะคะแถวๆนี้จะมีหนองเยอะ แล้วก็อากาศดีมากค่ะ
น้องเยอะอืม งามจริงๆงามสวย
ค่ะแล้วก็ลมพัดเย็นสบาย
อ่าไม่แน่เดี๋ยว
จะมองเห็นท้องฟ้าโปร่ง
อย่าเพิ่งขายหมดนะไปเก็บบลูเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวจะหาเงินมาซื้อ <laughs> นะคะ
ช้างใหญ่ได้อยู่
แต่ว่าแม่ชอบตรงนั้นแล้วล่ะ นะถ้าตามตามที่เราคุยกันได้ก็โทรหาแม่แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นนายหน้าคนสวยนะคะใครสนใจก็ตามเบอร์น้องเขาบอกเลยค่ะมาดูได้นะคะยายหน่อยบ่ได้เป็นนายหนาเด้อพี่น้องพอดีมาพอนายหนาคนงามค่ะก็เลยแอนซอยเพิ่นโปรโมทนะคะเพราะว่าที่เพิ่นงามจริงๆตรงนี้เป็นที่ของเพิ่นเองนะคะเพิ่นซื้อไว้นะคะเพิ่นก็เป็นเมียฝรั่งคือกันพี่น้องนั่นตรงนั้นเพิ่นตรงนี้แกน้องเขาทำไว้ปลูกบ้านนะคะก็กว้างอยู่ ก็กำลังทำรั้วไว้นะคะ
ค่ะปลูกชาฮกเกี้ยนปลูกอะไรเรียบร้อย
อืม เห็นไหม
ชาฮกเกี้ยนสวยก็
สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ ดับเบิลยู ที่ใหม่คงจะไม่ไหวแล้วล่ะแม่คงจะกลับแล้วล่ะนะ หวังว่าเราคงได้เจอกันอีกนะคะ เนาะขอบคุณให้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคกลับบ้านกันลูกเรา หาเลาะดูค่ะ บอกแล้วไงนะคะว่ายายหน่อยจะตั้งช่องใหม่คือยายหน่อยพาไปชมนะคะตรงไหนที่มีอะไรดีๆยายหน่อยจะพาไปชมวันนี้ยายหน่อยพามาชมนะคะพามาชมที่ <laughs> มีความหวังว่านะคะว่ายายหน่อยสิมาซื้อที่ไว้แถวนี้นะคะเออ
สวย
เออตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านนะคะที่ซอยที่ยายหน่อยเข้ามาก็จะเป็นหมู่บ้านกำลังสร้างนะคะมีทุ่งนามีหมู่บ้านนะคะมีหมู่บ้านนี่กำลังสร้างหมู่บ้านจัดสรรนะคะ
สวย
อืมอืมนี่นี่คือเมืองจังหวัดหนองคายนะคะบ้านอะไรเกาะ บ้านอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะผลงาม
เอ่อจำจำชื่อหมู่บ้านไม่ได้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นถนนหนทางนะคะเป็นถนนหนทางที่จะออกไปวันนี้จะออกไปทางลัดใช่ไหม <laughs> ทางลัดทางไหนไม่รู้นะคะถนนเส้นนี้ยังไม่เคยมาหรอกค่ะกลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้ก็กลับบึงกาฬแล้วนะคะนาทามคาเฟ่ตรงนี้นะคะก็จะมีถนนเนี่ย ถนนเลาะหนองเลาะคลองไปตลอดเลยค่ะเนี่ย วันนี้ถือว่ามาเลาะไม่ตั้งใจมาก็ได้มานะคะนั่นที่ตรงนั้นที่ตรงที่ของน้องเจนใช่ไหม
อืม
อ่า สวยเนาะมองไปทางนี้สวยเนาะ
อืม
มองไปนี่สวยมากเลยอ่า
ถ้าบ้านขึ้นมาจะเด่นตรงนี้
ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหมตะกี้ยายหน่อยไปยืนอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหมตรงนั้น
เนี่ยกำแพงขาว
อืมตรงนั้นอ่าที่น้องเขาบอกว่าจะจัดขายที่ล็อกละหนึ่งล้านบาทนะคะเนี่ย
ๆที่ติดน้ำ
เนี่ยตรงนี้นะคะ เอาเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมตรงบ้านมีหลังคาน้อยๆตรงนี้ ไม่เห็นนะที่น้องเขาจัดล็อกไว้ที่ละหนึ่งล้านบาทโอ้ทางนี้ก็เข้าได้นี่
อืม
นะ
มีหาดด้วย ปูนหาด
นะคะ ปกติแล้วถ้าเรามาหนองคายเราจะเห็นแต่แม่น้ำโขงนะคะ อันนี้คือหนองคายค่ะหนองคายจริงๆหนองคายอีหลีพี่น้องเป็นหนองน้ำหนองบักไงหนึ่งพี่น้องเอ้ยดูค่ะ เป็นครั้งแรกที่หน่อยเข้ามานะคะ นุ่นให้ลูกชายขับรถไปรอตรงโน้นนะคะ ก็เจอสาวๆมาเที่ยวนะคะรถมาเที่ยว ริมหนองคายค่ะปกติเขาจะเห็นหนองหานนะพี่น้องหนองหานอันนี้หนองคายพี่น้องหนองหานหนองประจักษ์มันนี่ยายหน่อยมาเห็นหนองคายนะคะ บึงกาฬก็มีแล้วพี่น้องก็มีบึงคือกันนะคะ
จะเป็นหนองโคตรง
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ว่าสิไปว่างปูมืออื่นกับบ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่
แล้วก็อ้อมใช่ค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ
เลาะไปจนถึงกระ